AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
Green Controller ทุ่นอัจฉริยะที่ออกแบบโดยทีมคนไทย เพื่อเกษตรกรไทย ใช้เซ็นเซอร์ไทเทเนียม วัดค่าออกซิเจน ค่าความเค็ม และค่า pH แบบเรียลไทม์แสดงบนจอทัชสกรีน รวมถึงแอปพลิเคชันในมือถือ พร้อมการแจ้งเตือนเมื่อเกิดปัญหา และมีระบบแปรงทำความสะอาดอัตโนมัติ ยืดอายุการใช้งาน เครื่องยังมีระบบป้องกันแรงดันไฟฟ้าเกิน ระบบตั้งค่าชดเชยความเค็ม และสามารถตั้งค่าการทำงานของเครื่องตีน้ำที่หลากหลาย จากการใช้งานจริง ช่วยให้เกษตรกรลดค่าไฟได้กว่า 27% ลดเวลาทำงานเครื่องตีน้ำกว่า 60%เพิ่มผลผลิตกุ้ง และลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์กว่า 33% Green Controller คู่คิดฟาร์มไทย เพื่ออนาคตที่มั่นคง
ค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะมีการเริ่มพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านวิทยากรทั้ง3ท่านช่วยแนะนำตัวสั้นๆ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมรับฟังในวันนี้ได้รู้จักกันมากขึ้น เดี๋ยวขอเรียนเชิญพี่กิติพัฒน์ก่อนเลยค่ะ
ครับผมกิติพัฒน์ ศรีสมวงศ์นะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็เป็นรองประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดฉะเชิงเทราดูแลเรื่องการผลิตจุลินทรีย์ นะครับเป็นหลักแล้วก็ ดีใจมากที่วันนี้ได้มา พบกับ ผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกันในเรื่องของ การ ผลิตกุ้งโลคาร์บอนครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมสุทัศน์จันทร์พิทักษ์ครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มีประสบการณ์เลี้ยงกุ้งมาประมาณ 20 ปีนะครับ เป็นรองประธาน ผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดฉะเชิงเทราดูแลทางด้านการพลังงาน โซลาร์เซลล์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมอีกครั้งนะครับพุทธส่องแสงจินดา ปัจจุบันผมเป็นที่ปรึกษากรมประมงและในโครงการนี้ผมก็ ทำหน้าที่เป็น เชิงเทคนิคนะครับในการสนับสนุนน้องๆในเรื่องของการ ทำโครงการนี้ให้ลุล่วงไปในประเด็นของทางด้านวิชาการและก็การวิเคราะห์ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะก่อนอื่นนะคะก็ดิฉันอยากจะให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาในวันนี้นะคะได้รับทราบถึงจุดเริ่มต้นและความสำเร็จเหล่านี้ค่ะว่าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจและก็เป็นมุมมองให้พี่ๆทั้งสองท่านเข้ามาร่วมโครงการกับกรมประมงของเรานะคะขออนุญาตเริ่มต้นด้วยคำถามแรกค่ะคำถามแรกนะคะอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจหรือเหตุผลสำคัญที่ ทำให้ท่านตัดสินใจเข้าร่วมโครงการกุ้งทะเลคาร์บอนต่ำแล้วก็ตอนนั้นพี่ๆเข้าใจคำว่าคาร์บอนต่ำว่าอย่างไรบ้างคะเดี๋ยวขอเชิญคุณกิติพัฒน์ก่อนได้ค่ะ
ครับจริงๆเรา ในเรื่องของคาร์บอนต่ำหรือ low carbon นะครับโดยภูมิความรู้ของเราตั้งแต่แรกเนี่ยที่เขาปลูกฝังกันมาก็คือว่า เราเข้าใจว่าการปลดปล่อยคาร์บอนสู่ชั้นบรรยากาศนะครับทำให้เกิดโลกร้อนนะครับอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับน้ำแข็งในขั้วโลกละลายนะครับแล้วก็พื้นที่อาศัยของเราจะลดน้อยลงอันนี้เราเป็นความเข้าใจของเราโดยเบื้องต้น แต่ว่าเมื่อโครงการนี้เข้ามาเนี่ย จากจุดเล็กๆที่เราเคยนั่งคุยกันประมาณ2ปีที่แล้วเนี่ยเราเล็งเห็นว่าเรานั่งฟังแล้วเราทำไม่ได้แน่นอนนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าผมทำไม่ได้ในเรื่องรายละเอียดที่มันค่อนข้างเยอะมากนะครับ สุดท้ายมันมาตกผลึกว่า เราต้องทำเพราะถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะ เราก็คือผู้เสียสละนะครับเราต้องเป็นผู้เสียสละที่จะต้องทำเพื่อคนส่วนมากก็คือทำเพื่อวงการกุ้งของเราให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาให้ได้เราก็เลยเป็นบุคคลประเภทหนึ่งนะครับก็คือหัวไวใจสู้ก็คือคิดแล้วทำเลยนะครับอันนี้ เรามีความคิดอย่างนี้นะครับ
โอเคสุดยอดมากค่ะเรียกได้ว่าเป็นผู้เสียสละนะคะที่เริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยแล้วก็คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะค่ะต่อไปเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณสุทัศน์ค่ะ
ครับส่วนผมก็ <coughs> มองเรื่องการลดคาร์บอนเป็นการลดต้นทุนนะครับ ก็ เวลาเราเริ่มมาเข้าโครงการนี้แล้วเราถึงรู้รายละเอียดว่าการลดต้นทุนกับการลดคาร์บอนเนี่ยมันเป็นแนวทางเดียวกันซึ่งเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรทุกคนเลยครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสำคัญที่ต้นทุนนะคะถ้าเราจะมีกำไรได้ก็คือต้องมีต้นทุนต่ำนะคะทีนี้อยากจะให้ทางดร.พุทธค่ะช่วยเสริมในมุมมองทางวิชาการค่ะต่อแนวความคิดเรื่องคาร์บอนต่ำค่ะ
ครับก็อย่างที่เรารู้แล้วว่าโลกร้อนเนี่ยก็จะทำให้ เกษตรกร ประสบปัญหาในการเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นคุณภาพน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอุบัติใหม่ของโรคการระบาดของโรคนะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้การเลี้ยงกุ้งปัจจุบันนี้ยากขึ้นนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเกษตรกรถ้าเราเดินหน้าจะเลี้ยงกุ้งแล้วเราก็ต้องหาทางปรับตัวนะซึ่ง การปรับตัวเนี่ยก็ในเรื่องของการ เลี้ยงกุ้งนะการปรับตัวเพื่อต่อสู้กับโลกร้อนนะก็คือเราก็ต้องเพิ่มประสิทธิภาพของการจัดการระบบให้มันเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาวะภูมิอากาศพอเราเข้ามาดูในเรื่องของการจัดการตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะมันก็เป็นมิติเดียวกันกับการจัดการในเรื่องของการลดการปล่อยคาร์บอนด้วยเพราะฉะนั้นในมิติอันนี้ผมเห็นว่าหลายๆอย่างที่เกษตรกรได้ทำไปแล้วกำลังทำอยู่นะก็คือ ความพยายามในการที่จะ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของเรา จริง ๆ แล้วมันก็นำไปสู่เรื่องของ การ ลดการปล่อยคาร์บอน แล้วก็นำไปสู่การเลี้ยงกุ้งแบบคาร์บอนต่ำได้ครับ
ค่ะก็ทราบถึงแรงบันดาลใจตั้งแต่แรกที่เข้าร่วมสู่โครงการคาร์บอนต่ำไปนะคะไม่ว่าจะอยากจะเป็นผู้เสียสละแล้วก็คำนึงในถึงสิ่งแวดล้อมนะคะรวมถึงการที่เกษตรกรต้องการที่จะลดต้นทุนแล้วก็ทางผช.พุทธนะคะช่วยเน้นย้ำในเรื่องของการที่มีการจัดการที่ดีภายในฟาร์มด้วยนะคะทีนี้อยากจะมาเชิญชวนคุยกันต่อในเรื่องของการลงมือทำจริงนะคะว่าเชื่อค่ะว่าหลายคนในห้องประชุมแห่งนี้น่าจะคิดว่าโครงการคาร์บอนต่ำแรกๆน่าจะยากก่อนที่จะเข้าเริ่มโครงการหรือมีความซับซ้อนค่ะทีนี้อยากจะให้พี่ๆทั้งสองช่วยแชร์ประสบการณ์ค่ะว่าก่อนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย มีเรื่องไหนบ้างที่เราคิดว่ามันค่อนข้างยากซับซ้อนแต่พอเราได้เริ่มลงมือทำจริงแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพราะจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแนวทางการปฏิบัติที่เราเลี้ยงกุ้งอยู่แล้วก็ได้ค่ะ ได้ค่ะพี่สุทัศน์ก่อนเลยค่ะ
ครับ ส่วนของผมเนี่ยคือ แนวทางก็คือเป็นแนวทางเดิมนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้คือที่ฟาร์มอ่ะ คือเราลดต้นทุนการผลิตอยู่แล้วแล้วก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์อยู่แล้วครับ แล้ว
มีทั้งในเรื่องของระบบการให้อาหารระบบพลังงานไฟฟ้าอยู่แล้วใช่ไหมคะของพี่สุทัศน์เอง
ใช่ครับมีระบบโซลาร์เซลล์อยู่แล้วแต่ครั้นี้ก็คือมาเพิ่มรายละเอียดตรงการจดบันทึกข้อมูลแล้วเราก็จะรู้ข้อมูลว่าสิ่งไหนที่มันเป็นของฟุ่มเฟือยหรือเราสามารถลดต้นทุนได้
แสดงว่าหลังจากที่คุณสุทัศน์ปรับแล้วพบว่าผลลัพธ์มันดีขึ้นกว่าเดิมก่อนที่เราเข้าโครงการไหมคะ
ครับ ใช่ครับครั้งแรกที่เราคิดว่าเราดีแล้วแต่ตอนเรามาเก็บข้อมูลแล้วเราดูรายละเอียดมากขึ้นทุกอย่างก็ดีขึ้นครับ
ค่ะ อืมค่ะขอบคุณค่ะแล้วสำหรับด้านพี่กิติพัฒน์เองอะคะตอนแรกที่เข้าร่วมโครงการก่อนเข้าร่วมคิดว่ามันยากไหมคะ
ครับจริงๆก็ได้เรียนไปแล้วว่า
ค่ะ
ได้ฟัง ทั้งทีมงานของสปช.ฉะเชิงเทรานะครับให้บรรยายให้ฟังนะครับว่า ต้องทำโน่นนี่นั่นซึ่งรายละเอียดค่อนข้างเยอะหลายหน้านะครับหลายหน้ามาก ผมก็บอกว่ามันแอนตี้ทันทีว่ามันเป็นไปไม่ได้และผมก็บอกว่า ในเมื่อมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าไม่มีใครทำนะครับผมก็ต้องทำนะกลุ่มของผมก็ประมาณผู้เสียสละประมาณนี้ก็เบื้องต้นในเรื่องของอาหารกุ้งเนี่ยเรามีการเก็บข้อมูลอยู่แล้วในฟาร์มนะครับเรามาแยกเป็นประเภทอาหารกุ้งเราก็มีการจดบันทึกนะครับเรื่องDO ในน้ำเนี่ยมีการดู real time อยู่แล้วเพราะว่าก่อนที่จะเริ่มโครงการเนี่ยเรามีการติด smart farm อยู่แล้วว่า DO ประมาณนี้เราต้องหยุดการตีน้ำอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหามันนะครับปัญหาของเราก็คือการจดบันทึกนะครับลูกน้องเราเป็นเขมรลาวกัมพูชาอันนี้ปัญหาหนักที่แรกเราคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ แต่สุดท้ายก็เรามีผู้ช่วยนะครับเรามีผู้ช่วยที่ดีนะครับมีพี่เลี้ยงที่ดีนะครับ นะครับต้องขอขอบคุณทั้งทีมงานของกรมประมงนะครับ แล้วก็สปชฉะเชิงเทราที่คอยจ้ำชี้จ้ำไชอันนี้พูดตรงๆเลยนะว่ามันจะเกิดได้คุณต้องทำนู่นนู่นนี่นั่นนะครับต้องขอบคุณทาง FAO ด้วยนะครับที่มอบโครงการให้เรานะครับได้แสดงตัวตนว่าเราเป็นผู้ผลิตกุ้งคาร์บอนต่ำครับ
ค่ะคุณกิติพัฒน์คะแล้วหลังจากที่คุณกิติพัฒน์ได้เข้าร่วมโครงการเนี่ยค่ะมันมีการลดต้นทุนในเรื่องของอาหารหรือพลังงานอะไรไหมคะหรือว่ามีระบบการจัดการน้ำที่ดีขึ้นนะคะที่แบบเราสามารถมองเห็นผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างรูปธรรมเลยพี่กิติพัฒน์ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปไหมคะ
จริงๆที่มองเห็นชัดๆนะครับก็คือเรื่องพลังงานไฟฟ้านะครับ เมื่อก่อนเราไม่ได้มีการเก็บข้อมูล มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อเป็นแบบอย่างผมติดแค่เป็นชุดเล็กๆนะครับมอเตอร์1ตัวโซลาร์เซลล์4แผ่นเนี่ยเพื่อให้เกษตรกรที่มาดูงานให้เห็นว่าการติดโซลาร์เซลล์มีประโยชน์อย่างไรนะครับแต่พอเข้าโครงการเนี่ยเราก็ต้องมาคำนวณว่าเอ๊ะ ผลต่อเนื่องที่ได้จากการติดโซลาร์เซลล์เมื่อ มาควบรวมกับ carbon footprint หรือ low carbon เนี่ยก็คืออะไร เราก็เลยมีการเก็บข้อมูลว่าอ๋อใน1วันแผ่นโซลาร์เซลล์ของเราผลิตไฟได้แค่10บาท หรือ 2.2 ยูนิตต่อวัน เราก็สามารถคำนวณกลับมาได้ว่าอ๋อ ผมผลิตได้แค่นี้เองผมติดไป37แผ่นผมก็ได้วันละ370บาท
แสดงว่าต้องเข้าใจระบบของมันด้วยว่าทำหน้าที่อย่างไรมีประโยชน์อย่างไรนะคะ
ใช่ ใช่ครับ สุดท้ายเราก็ได้ข้อมูลว่าอ๋อผมลดค่าไฟได้ 10,000 บาทใน17กิโลวัตต์ ก็ได้แค่นั้นจริงถ้าผมต้องการลดกลางวันเป็น0บาทผมต้องติดเพิ่มไปเป็น10เท่า
อืมค่ะ
อันนี้ก็ตอบโจทย์ ของการลดต้นทุนการผลิตในเรื่อง
ใช่
ของการใช้โซลาร์เซลล์เพื่อ low carbon ในส่วนของอาหารเนี่ยผมใช้การ อาหารโปรตีนต่ำเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ให้อาหาร ตามความต้องการของกุ้งคือไม่ให้เวอร์ให้แต่พอกินให้อาหารโปรตีนต่ำเพราะฉะนั้นสิ่งเหลือลงไปในน้ำมันมีน้อยมากแล้วก็การจัดการน้ำก็ค่อนข้างง่ายขึ้นเมื่อไม่มีของเสียเชื้อก่อโรคก็ไม่มี จุลินทรีย์บำบัดก็ช่วยเบียดเชื้อโรคของเราอยู่แล้วนะครับ
เอาละค่ะ จะเห็นได้ว่าจากมุมมองนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ที่พี่ๆทั้งสองท่านได้แชร์ให้เราได้รับทราบนะคะ จะเห็นว่าการทำฟาร์มกุ้งทะเลคาร์บอนต่ำก็ไม่ได้ยากอย่างที่หลายคนคิดค่ะ อันดับแรกก็คือเราต้องมีการปรับตัว แล้วก็เปิดใจ แล้วก็เข้าใจระบบนะคะเพราะก็จะคล้ายๆกับทางพี่กิติพัฒน์กล่าวว่า ถ้าเราเข้าใจระบบเราเข้าใจหน้าที่ของมันฟังก์ชันของมันก็คือจะสามารถดำเนินโครงการได้ประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้ค่ะถ้าอยากจะชวน ให้มามองในมุมมองของนักวิชาการนะคะทางดร.พุทธว่าถ้าเกิดเนื่องจากว่าพี่พุทธมีโอกาสได้ลงพื้นที่จริงนะคะแล้วก็ได้เข้าติดตามฟาร์มต่างๆอย่างใกล้ชิดด้วยตัวเองเลยทีนี้อยากจะให้ทางพี่พุทธค่ะช่วยขยายความเพิ่มเติมหน่อยค่ะว่าจากประสบการณ์ที่ได้เข้าร่วมกับโครงการนี้แล้วก็ได้เข้าไปในฟาร์มของเกษตรกรท่านมองเห็นแนวทางหรือปัจจัยสำคัญอะไรบ้างที่ทำให้เกษตรกรสามารถปรับตัวและลดการปล่อยคาร์บอนได้จริงค่ะ
ครับก็ ใน ประเด็นนี้ก็ เหมือนกับที่คุณกิติพัฒน์ ได้พูดให้ฟังก็คือว่า ตอนแรกคิดว่าทำไม่ได้แต่ในเมื่อจะทำก็เปิดใจนะพอเปิดใจเราก็ต้องเรียนรู้นะ เพราะฉะนั้น ในคำถามของผมว่าเมื่อเวลาเราเข้าไปดูแล้วปัจจัย ความสำเร็จของการทำนะ ผมคิดว่าเป็นการสื่อสารการสื่อสารว่าlow carbon เนี่ยเวลาจะทำจะได้ตัวเลขขึ้นมาจะต้องทำยังไงอธิบายให้ชัดนะแล้วก็อดทนนะเพราะว่าการสื่อสารครั้งเดียวนะเกษตรกรเราไม่ได้ ถ้าเป็นรุ่นบุกเบิกอย่างกลุ่มนี้นะ
ค่ะ
เราไม่ได้เตรียมข้อมูลสำหรับคิดคำนวณค่าปริมาณคาร์บอนเพราะฉะนั้น น้องๆก็อาจจะ จะต้องไปรบกวนพี่อีกแล้วเป็นครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยผมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งซึ่งมันต้องพยายามทำให้มันสำเร็จอะแล้ว ผมคิดว่าปัจจัยความสำเร็จในช่วงเริ่มต้นก็คือเป็นการทำความเข้าใจเรื่องข้อมูลไม่ใช่ลำบากนะเป็นการทำความเข้าใจนะแล้วก็ทำงานร่วมกันระหว่าง เขาเรียกว่า ในศัพท์ของอบก.ก็เรียกว่าที่ปรึกษานะที่ปรึกษาก็จะมาช่วยเกษตรกรในการเรียบเรียงข้อมูลแล้วก็จับข้อมูลขึ้นมาคำนวณให้ถูกต้องตามหลักวิชาการเพื่อให้เห็นว่ามันมีการปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ผมว่าตรงนี้มันเป็นจุดสำคัญมากในจุดเริ่มต้น
ค่ะแล้วก็พี่พุทธมีข้อเสนอแนะไหมคะสำหรับเกษตรกรที่อยากจะเริ่มต้นทำฟาร์มคาร์บอนต่ำในอนาคตว่ามีข้อเสนอแนะยังไงซึ่งทางพี่พุทธอะเวลาบรรยายหรือให้ความรู้พวกเราอะค่ะพี่พุทธจะพูดเสมอว่าถ้าคุณเป็นคนหัวไวใจสู้คุณสามารถเข้ามาร่วมโครงการได้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่แรกๆมันอาจจะดูยากมากค่ะในการที่จะเข้ามาเพราะเรายังไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนั้นๆเราก็ต้องเริ่มไปพร้อมกันทีนี้อยากให้พี่พุทธ ช่วยบอกเรื่องข้อเสนอแนะค่ะสำหรับเกษตรกรที่อยากจะเริ่มเข้าโครงการคาร์บอนต่ำแบบพวกเราค่ะ
ก็ในกรณีของ ข้อเสนอแนะจากผมนะครับผมก็จะเสนอเลยว่า ถ้าสมมติว่าเกษตรกรท่าน สนใจในเรื่องของการทำโลคาร์บอนเนี่ยอันดับแรกท่านก็จะต้องมองดูเลยว่า เราต้องพัฒนาความพร้อมในเรื่องของการเก็บข้อมูลนะซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องไปศึกษานะแล้วผมเชื่อว่าในปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งนะในเกือบทุกศูนย์นะครับก็จะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเตรียมความพร้อมผมคิดว่าถ้าท่านอยากจะเข้าทำโลคาร์บอนก็จะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเอาข้อมูลออก
ค่ะ
มาที่จะใช้ในเรื่องของการคำนวณนะครับ
ค่ะแต่ก็คือในเบื้องต้นถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีความรู้อะไรเลยก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ศูนย์ชายฝั่งในเขตพื้นที่ได้วันนี้เกดรับทราบว่า มีบูธขององค์การบริหารจัดการเรือนกระจกมาเปิดบูธกับเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ที่สนใจสามารถสอบถามได้ทางบูธด้านหลัง
ใช่ใช่ใช่ครับครับ ครับ ครับเดี๋ยวก็แวะเยี่ยมเยียนบูธนะครับก็จะมีบูธที่ผมเห็นก็จะเป็นของ อบก.และก็ของมกช
ค่ะ
ที่จะมาให้ความรู้ว่าท่านจะทำยังไงแล้วก็ที่บูธก็จะมีการประเมิน ค่าการปล่อยคาร์บอน จากระดับฟาร์มเบื้องต้นด้วยก็จะมี
อืม
QR code ให้ท่านดาวน์โหลดไปที่ลิงก์ท่านก็ไปทดลองใช้ได้การใช้เนี่ยก็จะทำให้ท่านเริ่มทำความเข้าใจในเรื่องของการปล่อยคาร์บอนครับ
ค่ะ อืมค่ะก็จะเห็นได้ว่าการทำฟาร์มคาร์บอนต่ำนะคะไม่เพียงแต่เป็นการลดพลังงานหรือเปลี่ยนระบบเท่านั้นนะคะยังเกี่ยวข้องกับการวางแผนการจัดการฟาร์มด้วยให้มีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ต้องมีการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างเกษตรกรหรือนักวิชาการนะคะของศูนย์หรือว่าผู้ที่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆนะคะเราจะเห็นได้แล้วค่ะว่าการผลิตกุ้งทะเลคาร์บอนต่ำของเราไม่เพียงแต่จะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเท่านั้นค่ะแต่ยังเป็นการเห็นคุณค่าของทรัพยากรที่เรามีอยู่นะคะรวมถึงในอนาคตอาจจะเป็นช่องทางในการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าประมงไทยของเราและสร้างความยั่งยืนให้กับห่วงโซ่อุตสาหกรรมการผลิตกุ้งทะเลค่ะ ในวันนี้ดิฉันขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณกิติพัฒน์ศรีสมวงศ์ค่ะคุณสุทัศน์จันทร์พิทักษ์และดร.พุทธส่องแสงจินดาเป็นอย่างสูงค่ะที่ได้กรุณาแบ่งปันประสบการณ์อันทรงคุณค่าในวันนี้นะคะและขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ให้ความสนใจค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าข้อมูลและแรงบันดาลใจในวันนี้จะช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยของเราให้ก้าวสู่ความยั่งยืนอย่างแท้จริงนะคะขอขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ